อ่า ไม่ได้วะ อ่า เดี๋ยวต้องเปิดซาวนี้วะอุ้ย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  อุ้ย โอ้ยกล่องอาวุธก็ได้ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมซาเปาน่าจะยังไม่เข้าอ่ะ มันได้ยากจังวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโห กล่องตีอาวุธ นิดเดียวก็ไม่ได้ให้กูก็ไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห แม่งผ่านน้ำไปโคตรเยอะ
Two hours later.
หนึ่งสองสามละ พอก่อนพอก่อน แม่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลย เปลี่ยนที่ก่อนเปลี่ยนที่ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเปลี่ยนที่ก่อน
ขอให้สุ่มกาชาได้ของดีดีเถิด
อ่ะนอนอาบแดดละ อุ้ยไอ้เหี้ยออดี้แม่ง เอ้ยมันอยู่ขวามือ โหเห็นว่ามีคนใช้เงินเลยมาเนี่ยกูไม่ใช้เงินคงไม่มีคนมาดูใช่ไหมเนี่ย ร้อยยี่สิบ ลูก เปิดไปแล้วห้าสิบลูกอ่ะอุ้ยเชี่ยมังกรน้อย อืมโคตรกวนตีนมึงกวนตีนหนึ่งวะ โอ้ทำไมโคตรใจอ่ะโคตรใจ มาแล้วมาแล้ว โอ้ย ไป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 อย่าลืมนะผมไปทำได้คือแฟชั่นอย่างไรอย่างที่รอบหนึ่งรอบหนึ่ง ไม่ใช่มาอยู่ในวันนั้น ขอขอคันขอคันนึง โอ้ยเหลือร้อยลูกแล้วว่ะทุกคนเชื่อเหลือร้อยลูกแล้วว่ะไม่ได้เลยเลย เจ็ดสิบลูกไม่ได้เลยอ่ะ เมื่อวานห้าสิบลูกก็ไม่ได้เฮียอะไรเลย อืม มาทันไหมมาทันครับให้กาชาไม่โคตรกวนตีนเลย กาชาไม่กวนตีนมากแม่งเอามาล่ออ่ะเอามาล่อตาล่อใจอ่ะ มา มาอุ้ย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  เชี่ยโอ้ยอีกนิดนึง มันกวนตีนเหรอวะ ไม่ไหวแล้วหัวร้อนมันกวนตีนมาก มันกวนตีนเลย
Two hours later.
อ่า ไม่ได้วะ อ่า เดี๋ยวต้องเปิดซาวนี้วะอุ้ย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  อุ้ย เฮ้ยซาวนี้ได้ผลวะ อุ้ย อุ้ยซาวนี้ได้ผลวะ ไอ้เหี้ยเปิดซาวนี้ได้ผลเฉย เฮ้ยเดี๋ยวนะใครโทรมาเนี่ย
เพื่อน
ฮัลโหลว่าไงวะ
มึงต้องได้มังกรเหรอ
เอาให้กูได้บัตรไฟแล้วเพื่อน
แต่กูอยากได้มังกรมึงต้องเอามังกรมาให้กู
กูกูสามารถบอกนายกให้เอามังกรได้เลยตอนเนี้ยเพราะว่ากูได้หมัดไฟแล้ว
เอาเอ้ยกูขอมังกร
กูไม่ให้
เอ้ยเพื่อนโอ้ขอร้อง
กูไม่ให้มึงหรอก
กูซื้อต่อ
ไม่ให้เออเจอกันเจอกันกูเปิดต่อกันดวงกำลังมาดวงกำลังมา
เอ้ย มึงต้องหาให้กูไอ้สัตว์
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไว้กู
ไม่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 
เอ้ย ไอ้เลวไอ้
เฮ้ย ทุกคนซาวนี้มันได้ผลว่ะแป๊บหนึ่งนะ ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบซาวนี้แม่งได้ผลว่ะ แม่งเปิดซาวจริงจังตั้งนานไอสัตว์เปิดซาวกวนตีนทีเดียวแม่งได้เลย มา Come on baby รถจ๋า มาหาป้าป๋านะเอ้ยใครโทรมาเนี่ย ใครโทรมา โทรมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เลยแบบบนตึกแดง
ฮัลโหลอะไรนะ
มาประชุมมาประชุมบนตึกแดง
ประชุมหมอ
อือฮึ
โอ้ยขัดลาบกูจริง
เออมึงก็เปิดไปด้วยครับรถมาด้วยก็ได้
ขับรถพ่อไงสัตว์แหกโค้งพอดี เออตึกแดงใช่ไหมโอเคโอเค
เออเออมาเร็ววะ
เอาหมัดไฟไปอวดดีกว่าทุกคน แก๊งเด็กประชุมนะแก๊งเด็กประชุมแป๊บนึง ตึกแดงเหรอ ขับกับกระลาด ต้องวิ่งรอบเมืองนะเนี่ย เออ ต้องอวดหมัดไฟหน่อยอวดหมัดไฟหน่อย หมัดไฟอยู่ไหนวะนี่นี่นี่
อย่าลื
เย้เค
อย่าลื เออวันแปดว่ะเออ
หมัดไฟว่ะ
ลุงกล่องซ่อมผมหน่อยดิ
ดูดูดูไว้ว่า
อันหนึ่ง
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
ใครของจริงของจริงเป็นยังไงดูไว้
ผมให้ไปตั้งหมื่นหนึ่ง
วิ่ง
ของ
แล้วอะ
รอบเมืองครับ
จริงอะ
อ๋อได้ได้
อยากใส่มึงอ่ะ
ใช่แม่งต้องวิ่งรอบเมือง
ต้นปักจริงๆเลย
อยากใส่มึงอ่ะ
เอ้ยกูกูกูเรียกมังกรจากนายกได้เลยเนี่ยถ้ามีมังกรอีกตัวเนี่ย
เอ้ยมึงมึงต้องหามังกรให้กูก่อนแล้วมึงค่อยไปเรียกนายกโอเคป่ะ
เออแล้วกูเปิดก่อน
เออมึงต้องเปิดยุคก่อนจะได้มังกรครับ
ไหนมีประชุมอะไรกันมีประชุมอะไรกันอันนี้รถอะไรวะลุงไปเอารถ
ก็เหลืออยู่สองอัน
มาโหวตมาโหวต
อะไรมาวะ
โอเค
เอารถประจำ
จีที เอ็กซ์
รถประจำลุงแก
มา
เอา
ยก
ดูมาดูทะเบียนรถ
ยกหน้าได้นะ
ดูดูดูทะเบียนดูทะเบียน
ใช่เหรอไหน
เจเดนใช่ยกหน้าได้
ดูทะเบียนดูทะเบียน ไคเซนจิน
เคสองสองสอง
ไคเซนจินเนี่ย เค แซดเจ
เค
เนี่ย
เคแล้วสั่งสั่งได้เหรอสั่งนายกได้เหรอ
ไคเซนจินน่ะ
สั่งที่ไหนกูซื้อมาร้อย
ไม่ได้อะ
มันอยู่ที่ดวง
วอเนี่ย
เออ
อ๋อซื้อซื้อซื้อมาแล้วแบบได้อย่างนี้เลยเหรอ
เออใช่ได้ทะเบียนนี้เลย
ต่อซื้อต่อมาจากช่างจิน ช่างโจซื้อต่อมาจากช่างโจ
ไอ้เชี่ย ดวงดีอย่างวะ
เนี่ยไคแซดจินน่ะเออ
ช่างโจมันซื้อไว้คันนี้สามแสนแล้วก็แล้วมันมาขายให้ร้อยวอ
อ๋อ
อืม
อยากได้วะ
ก็เลย ก็เลยทีแรกไม่ได้สนใจเลยว่ามันจะเป็นทะเบียนอะไรนะสนใจแค่มันแต่งสปอยเลอร์ใหญ่ๆอันนี้ได้
ยกหน้าได้นะ
อ่าประชุมแล้วไหม
มันมันมันก็
เอาเอาไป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 
ไหนไหนไหนมีเรื่องมีเรื่องอะไรมี
มักแต่งดีๆนั่นแหละ
เริ่ม
เรื่องอะไรว่ามาเลยมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเปิดกาชาต่อ
เริ่มเลยเริ่มเลย เออ
อืม
เนี่ยผมมีคนที่อยากเอาออกแก๊งมีอยู่สองคนครับจะมีแมทกับโอเล่ครับ มีใครแบบคิดว่าจะเอาออกบ้างยกมือครับ
เอ
ใครคิดว่าสมควรเอาออกบ้างยกมือครับ
อ ก็ก็
แต่เพราะไม่ค่อยเข้ามาไง
ก็เห็นด้วยนะคือคือตอนนี้คนคนฟาร์มจริงๆอ่ะมีแค่พวกเราอ่ะคนคนที่ฟาร์มอ่ะ
เออนั่นแหละ
อ่า ก็มันว่างสองที่ใช่ไหมก็
สนใจมาก
เอามาเติมเลย
จะเอาเลยเติมเต็มเรียบร้อย
เออก็เอามาเติมให้มันเต็มเลย
เอ้ยลองเรียกกล้วยขึ้นมาไหมเผื่อ
ไปเรียก
ลองเรียกมาคุยเลยไหม
เรียกเลย เฮ้ยเปิดกาชาต่อไปจนกว่าจะได้มังกร
ไป โอเคโอเค
ไม่ไอเดนมึงเลือกมาพันห้า
ไม่ไม่ไม่สุ่มได้ตะกี้นี่
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมากาชาต่อเลยทุกคนมา ต้องเปิดสาวนี้ต้องเปิดสาวนี้ อ่า come on baby Audi อ่า อ่า
คนดูสามร้อยหกสิบ
เปิด
ดับเบิลยู ที เอฟ แบ่งมาทางนี่มังบาย
โอ้ยบิจิโต
บีจิโตะ
<laughs> บิจิโตไม่ขยันไงบิจิโตคนคนดูน้อยบิจิโตต้องขยันเข้าใจไหม ตอนตอนตอนประมูลรถคนดูเยอะกว่านี้อีกสี่ร้อยแปดสิบคนน่ะประมูลรถอ่ะ ออดี้จ๋ามาเร็ว วันนี้ฝากปิดหลอดให้ผมหน่อยวันนี้ฝากปิดหลอดให้ผมหน่อย แป๊บนึงแป๊บนึงใครโทรมาวะ นะ วิซาเปามาซาเปามา ซาเปา
ฮัลโหล คร
สวัสดีครั
บั
บ อยู่ไหนหรอ
สวัสดีค่ะ เข้าอยู่กาลา
อยู่ไหน จริงเหรอ จะไปยับ
ใช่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 
มีอะไรให้ดูด้วย
โอเค โอเคโอเค
มีอะไรให้ดูด้วยยาวตั้งแปดนิ้ว <laughs>
อย่าอะไรยาต้องแปดนิ้ว
รถรถรถมีรถ หลอกซาเปาดีกว่าหลอกซาเปาอุ้มอุ้มอุ้มไปแล้วก็ <laughs> แล้วก็ไป ไปไปเปิดกาชา ไหนวะ ไหนวะ เอานี่ไงนี่ไงนี่ ซาเปาขึ้นมาเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นลงก่อนลง เห็นเป้า
วี
เห็นเป้า
วี
เป็นไงเป็นไงี
ว ขอต่อยสักทีได้ไหมฮะ
เอ้ยเอ้ยขอ
นั่งหมั่นไส้
ขอขี่หลังหน่อย โอเค
เบื่อคนขิงอ่ะ
ซาเปามานี่ผมเหลืออีกกาชาอีกเยอะเลย แต่ว่าผมต้องการดวงจากซาเปาอ่ะอันนี้เป็นสูตรอันนี้เป็นสูตรซาเปาถอดเสื้อออก มันเป็นสูตร มันเป็นสูตรจริงสูตรได้สูตรได้ของ
เดี๋ยว คนเยอะแยะ
สูตรได้ของถอดเสื้อออกเร็วถอดเสื้อออกแล้วมาไป
คนเยอะแยะ
แอบแอบล้างหินก็ได้ปะล้างหินก็ได้
Two hours later.
นี่มันไม่เกี่ยวกันเลยนะทำไมจะปอต้องถอดเสื้อ
สองแปดห้าสองแปดห้า สองแปดห้าเร็วจะทำไม่ทำ
เดี๋ยว
จะทำไม่ทำ สองแปดห้า
เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
ไม่มันเป็นการเพิ่มดวงเป็นการเพิ่มดวงจริงเปิดได้ออดี้แน่นอนเชื่อผมดิ
ว่าบอ คนเยอะแยะ
งั้นผมไม่สนแล้วอ่ะเดี๋ยวผมเหม่อแป๊บนึงผมเปิดกาชาก่อนนะ
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยว
เอาเฮ้ยกดวายเร็วกดวายเร็ว
เอ้ย
กดวายเร็วกดวายเร็ว
ข่มขู่อ่ะ
มันเป็นทักษะการเพิ่มดวงนี่นี่ได้ออดี้แน่นอนอีกอีกอีกไม่กี่ลูกก็ได้ออดี้แล้วเนี่ย ทนหน่อยทนหน่อยิ
เก น
ทนหน่อยไม่เจ็บหรอกทนหน่อย
โอ้โห ก็เล็กเงี้ยแหละก็เลยไม่เจ็บ
โอ้โห เฮ้ยมันไม่มีเสียงเลยอ่ะไม่ไม่ไม่มีแบบเพลงไม่ไม่มีไม่มี
เดี๋ยว
sound หน่อยเหรอ
เดี๋ยว
ขอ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  sound
ไม่
ขอขอ sound หน่อยได้ไหมนิดนึงนิดนึงนิดนึงทีเดียวทีเดียวทีเดียว
เอาอะไร
ทีเดียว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 เลยทีเดียวเลยพอเลย
เดี๋ยวเธอ
ทีเดียวพอเลยทีเดียวพอเลย
เธอกระเฮี้ยนกระหือนะ
<laughs>
เธอกระเฮี้ยนกระหือรือมากเลยนะรู้ไหม
ไม่ก็คือเรืออะไรผมผมผมอารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดีผมผมได้หมัดไฟแล้วอารมณ์ดี
จะมาทำอะไรอย่างนี้ทำไม
อุ้ยมือถือ เห็นป้าเห็นป้าดวงดวงีบาเห็นป้าดวงดวงมาแล้วเห็นป้าผมบอกแล้วว่าผมผม
ใจเย็นเน่ย ได้มือถือ
ผมผม
ได้มือถือเพื่อทำอะไร
ผมอยู่ ผมอยู่กับซาปอแล้วผมดวงดี
เอาไว้โทรหาสาวเหรอมือถือนะฮะอีกเครื่องหนึ่งอะ
โอ้โห มีสามเครื่องแล้วตอนเนี้ย เอ้ยสี่เครื่องแล้วดิ
เนี่ย เนี่ยไว้โทรหาสาวเนี่ยดูดิไม่ต้องสี่เครื่องพกไว้นะ
เอาไว้เอาไว้ให้คนเข้าประเทศมาใหม่ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น
อืมอืม
เปิดตั้งนานไม่ได้เฮียเลย เหลือห้าสิบเก้าลูกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนพอก่อน
อืมเห็นไหม ก็บอกแล้วว่าเปิดสุ่ม รถนู่นไปสุ่มกลางถนนไป
โอ้อยากเล่นอยากเล่น อ่าอ่าไม่กลางถนนมันจะรถรถมันจะข้ามไปแดกกันดีกลางถนนน่ะ
มันเป็นสูตรซาเปาเคยใช้
ใช่เหรอถามจริง
ไม่แล้วก็ต้องดูดิเธอ
กลางถนนใช่ไหม
จริงๆมันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
โอเคได้แบบเอาดอกลางถนนอะไรเงี้ยใช่ปะ
กลางถนนนะกลางถนนนะ
ช่างพูดเถอะ
เฮ้ยเนเวอร์กูเดี๋ยวมานะกูเอาดอกลางถนนก่อน
Two hours later.
ไม่รู้ว่าซาเปาบอกกลางถนนแล้วว่าโอ้โหซาเปาชอบแบบอุกอาจขนาดนี้ก็ไม่บอกอุกอาจนั้นเราอะ
ไม่ยืนเฉยๆ
เรานี่แบบ <coughs> โรคจิตนิดๆนะเราอะ
ไม่ ไม่ใช่ หมายถึงเปิดกาชาปอง <laughs>
เราก็แบบมีมี moment แบบโรคจิตนิดๆ
หมายถึงเปิดกาชาปอง
แบบ
ไม่ใช่
อ่ะ ตรงนี้เลยอะตรงนี้เลยปะ
เธอเขา
ตรงนี้เลยอะ
ไม่ใช่คนแบบนั้น
นี่เอาดอกลางถนนนี่มีรถบังอยู่มีรถบังอยู่เอ้ยไม่เป็นไร
ไม่ ไม่แค่ยืน
เย็บ
เฉยๆ
เดี๋ยวดูเอวดูเอวดูเอวเอวดีป่ะเอวดีป่ะเอวดีป่ะ
ไม่ อ๋อ ไม่
เอวดีวะเอวดีวะ
อื้อหือ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วลงแล้วเลื้อยลงเลื้อยลงเลื้อยลงมากาชามาแล้ว
มา
เหลือห้าสิบเก้าลูกอะเธอทั้งคืนวันนี้
เดี๋ยว ไปค่ะ
อุ้ยเห็นปะเงินแดง
อ้าว
ช่องกูจะบินไหมเนี่ยเฮีย
อืม
มันมันไม่มีเสียงค้างอ่ะมันไม่บินหรอก
เธอทำอะ ไรเนี่ยแจ้งตำร
อุ้ยเกือบได้หมัดไฟอุ้ยอุ้ยอุ้ย
วจ
อุ้ยของจริงว่ะของจริงว่ะกลางถนนได้อยู่ได้อยู่เกือบได้แล้วตะกี้
ตำรวจไม่มี เห็น แล้วดีคนผ่านไป
อะไรวะเนี่ย
ผ่านมา
แล้วจูอะไรกันตรงนี้เนี่ย
ช่วยด้วย
ไอ้เราไปเฮ้ยเฮ้ยอย่ามา
ไม่กำลัง
จูอะไร
กวนให้กู
เปิดก
อะพี่
เปิดกาชาอยู่ครับเปิดกาชาอยู่ครับเปิดกาชาอยู่ครับ
าชาอยู่ครับ เปิด กาชาอยู่
ขึ้นมาขึ้นมาเบคอนเบคอน
มันเป็นสูตรฮะมันเป็นสูตรมันเป็นสูตรสูตรใหม่ฮะสูตรใหม่
ขอขอขอให้ได้ออดี้นะฮะ
ครับผมครับผม
ขอให้ได้ลูกด้วย
ขอขอขอให้ได้ลูกสักสองสามคนอะไรเงี้ย
ช่วยด้วย เดี๋ยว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 
อ่าถ้าถ้าถ้า stream ผมเด้งก็ไม่ต้องไม่ต้องสงสัย เนเวอร์เนเวอร์เรียกลุงมาเรียกลุงมา
เอ้ยมึง อะไร มึงมึงโดดก่อนดิมึงโดดก่อนทีหนึ่งดิ มึงโดดก่อนนี่ดูดูตัวมึงดิ
เออเรียกลุงมาเรียกลุงมาเอาลุงไปตีเอาลุงไปตีบัตร
โอ้ยเอ้ยกูอยากได้มังกรนะ
เอาลุงไปตีบัตรมึงเรียกลุงมาลุงอยู่ไหน
ทำไมอ่ะตีบัตรไหมรีบเหรอ
นายนาคลาหัวหน้าแก๊งสูตรขาวอ่ะตีสนับติดแล้ว ทีเดียวติดเลย
เดี๋ยวกูตีเองไป
ไหนลุงครบยัง
ก็ขนาดขนาดประชุมกันว่าตีที่ตียากสุดเลยเนี่ย
น่าจะครบแล้วมั้ง
บัตรบัตรนี่ง่ายสุดไม่ใช่เหรอลุงเอ้ยไม่ใช่นายกใช่ปะ
ง่ายสุดง่ายสุด
โอเค
อยู่ที่ดวงแหละจริงๆอ่ะเราเปิด
ตีเลยละกัน
มาดูมาดูเปอร์เซ็นต์
เออตีเลยเอาให้บัตรมันติด
ตู้ม
ตีอีก
ของหมด
เปลี่ยนที่นั่งแป๊บตกใจ
ตีอีกตีอีก
ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง
โอ
ฮะ
โอ้โห้ดวงดวงเหลืออะไรเนี่ยลุง
ลุง
อ่ะเออ
ดวงดวง
ตีไงได้ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งวะ
ดวง เออ
ส่วนประกอบไม่ครบ
หนึ่งที่เรา
โอ้โหได้เท่าไหร่นายก
นี่ไงมาอีกรอบนึง
ได้อะไร
โอ้โห
เพิ่มมายี่ห้าเปอร์เซ็นต์ครับดูเปลี่ยนเปลี่ยนคนเนอะเปลี่ยนดวง
ไม่เอานะ
เออเปลี่ยนเปลี่ยนคนไหมเปลี่ยนคนไหม
ลุง
เอาไอสัตว์แล้วกูตีไม่ติด
อันนี้ว่าติดเหรอ
เออ
ติด
บัตรกูติด
โอ้ อะไรวะ
เอ้ยถ้าถ้าถ้ามึงตีครั้งเดียวติดกูขอมังกร
ไม่ทางนั้นมันไม่ติดแล้วแหละ ใจกูไม่อยากให้ติดแล้วทางนั้นอะ
โอ้โห
บอกบอกใครว่ากูอย่าอย่าบอกใครว่าผมมีสนับเดี๋ยวผมมียืนเก๊กไว้ก่อน
โอเค เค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 
เอาอะไรไปสู้วะเฮ้ย
ไม่แล้วทำไมไม่แบ่งเป็นแบบว่าแบบ คือ
น่ะติดละ
โอ้
ลง
เอาต้นตีจริงๆเลยกู
ในว่าติดเหรอ
สนับทีเดียวติด
ให้เหรอ
เออเออ
มันสิบเปอร์เซ็นต์จริงเหรอวะ
ไอสัตว์มึงเอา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 ให้ลุงไปเลยตาต่อไปก็ได้เป็นของกู
มามามา
เอาให้ลุงไปเลยเอาเอาเอาทั้งเอาเอาทั้งบัตรทั้งสนับให้ลุงไปเลย
ใส่ยังใส่ยัง
อ้าวเอาละกูอ่ะ
เดี๋ยวตีใหม่ไงโถ
สนับมาแล้วสนับ เพชรสายไฟขวดเปล่าสามสิบเชี่ยขวดเปล่าไม่พออ่ะ เฮ้ยขวดเปล่าพออยู่ เอ่อทองทับทิมสิบปูนยี่สิบแพลตินัมแปดแพลตินัมแปดป่ะ เฮ้ยสิบได้อยู่ได้ชุดหนึ่งมา ชุดหนึ่งมา ต้องมาแล้วไอ้เหี้ยแก๊งผมมีสนับแล้วคนนึง เอ้าไอ้เหี้ยสรุปส่วนประกอบไม่พอวะ ไม้เถื่อนก็มีแล้วนี่อ๋อไม่มีท่อนไม้เนเวอร์มีท่อนไม้สิบอันป่ะขอท่อนไม้สิบอันหน่อย
อ้าวไอ้เหี้ยกูกดใช้ไปแล้วเพื่อน
เออตีอะไรอะตีตีบัตรเหรออ๋อตีสนับเหรอ
กูกดตีไปแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอขอไม้สิบอันหน่อยไม้สิบอัน
ตีอาวุธ
ไม้สิบอันให้กูหน่อย
ไม้อะไร
ห้าอันห้าอันไม้ไม้ท่อนไม้ท่อนไม้
ต้นไม้ใช่ปะ เลขอะไรวะ
เอ่อสามเอ็ด
กูขาดอะไรวะ
เอาให้ได้หลายๆเอาให้ได้หลายๆอันสนับวันเนี้ย
เออได้ได้ได้เชี่ยกูขาดอะไรวะเพื่อน นี่
มาดิแก๊งผมมีสนับแล้วคนนึงอ่ะเนเวอร์แม่งดวงดีสัตว์เลย
แพลตินัมแปดนี่นั่นเป็นสาม
เฮ้ยเฮียทีเดียวติด
เออสวยสวยไปไปไปแจกจ่ายแจกจ่ายแจกจ่ายไอสัตว์แจกจ่ายเลย
ไอ้เฮีย ไอ้เฮียทีเดียวติด
แจกจ่ายเลยเฮ้ย
คิวต่อไปมึงคิวต่อไปมึงคิวต่อไปมึงมึงต่อเลย
แป๊บหนึ่งกูขาดอะไรไอสัตว์